ป้ายยา Podcast คุณกำลังอยู่กับรายการเล่าหนังสือด้วยหนังเสียง รายการที่เราจะแนะนำทั้งหนังและหนังสือให้คุณได้ฟังในรูปแบบของพอดแคสต์ เคยถามตัวเองไหมคะว่านี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ หนังสือเล่มนี้เขียนโดยฮาวัน ซึ่งเป็นผลงานเขียนที่สะท้อนถึงความยากลำบากในการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบัน ผ่านการเล่าเรื่องราวที่เป็นที่รู้จักกันในชีวิตประจำวัน ผู้เขียนได้นำเสนอเรื่องราวของตัวละครที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากความท้าทาย เช่นการดิ้นรนกับความคาดหมายของสังคม การต่อสู้กับกฎเกณฑ์ที่ผูกมัด แล้วก็การมองหาความสุขในชีวิตที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเราโดนหน้าปกของหนังสือเล่มนี้ตกจริงๆ แล้วสิ่งที่มันตกเราคือไม่ใช่แค่ภาพของผู้ชายที่นอนคงตูดอยู่แล้วก็มีแมวอยู่บนหลัง แต่ว่าชื่อหนังสือมันก็เหมือนจี้ใจดำเรา เป็นตัวหนังสือเรียบๆ แต่ว่าข้อความมันรู้สึกโดนใจคือนี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ มันไม่มีอะไรที่ยากสำหรับข้อความนี้เลย เพราะเพียงแค่เราอ่านเราก็รู้เลยว่ามันเหมือนสะท้อนชีวิตเราว่าเหมือนเป็นคำถามที่มาถามกับตัวเราว่า เออ ใช่หรือเปล่านะ ยากไปหรือเปล่านะ แล้วที่มันยากที่เราคิดว่ามันยากมันเพราะอะไร ขออนุญาตอ่านปกหลังให้ฟังนะคะ หลายต่อหลายครั้งที่มักมีใครบางคนชอบบอกให้เราตั้งใจทำนู่นทำนี่ให้ดีนะ ถ้าทำแบบนี้ ถ้าพยายามเข้า จะต้องประสบความสำเร็จแน่ๆ หลายครั้งที่เราเลือกเดินตามเส้นทางที่หลายคนเดิน เพราะว่าเราเห็นผลลัพธ์ที่ดีของคนอื่นๆ แต่จะเป็นอย่างไรหากเราได้ออกเดินทางและเลือกใช้ชีวิตในแบบของเราเอง ทำสิ่งที่ชอบให้เต็มที่ ขณะเดียวกันก็ผ่อนคลายและไม่ยึดติดจนเกินไป จะเป็นอย่างไรหากเราได้ลองใช้ชีวิตในเส้นทางที่ต่างออกไป สุดท้ายแล้วไม่มีใครบอกได้หรอกว่าเลือกแบบไหนถึงจะถูก ขนาดบางครั้งที่เราคิดมาอย่างดีแล้ว ชีวิตยังเล่นตลกออกจะบ่อยเลย เนื้อหาภายในเล่มไม่ต่างจากหน้าปกเลยค่ะ เป็นการใช้ถ้อยคำที่เสพง่าย ไม่ได้มีความซับซ้อนมากนัก แต่ว่าก็เต็มไปด้วยข้อความที่น่าติดตาม ทำให้เราสามารถอ่านจนจบเล่มได้เลย เพียงแค่ประโยคแรกที่ขึ้นมาในบทนำนะคะ เขาบอกว่า โกเธกล่าวว่าชีวิตเป็นเรื่องของทิศทางไม่ใช่ความเร็ว ตัวละครเริ่มบทนำด้วยการบอกเราว่า เขาลาออกจากงานประจำที่เขาทำมาในวัย สี่สิบ ปี วัย สี่สิบ ปีที่ทุกคนต่างบอกว่า เราใช้ชีวิตมาแล้วครึ่งชีวิต เขาบอกว่า มนุษย์เรามีอายุเฉลี่ยนานร้อยปี แต่ดูจากสังขารของตัวเราเองแล้วคงอยู่ไม่ถึงร้อยปี แบบนั้นก็คงอาจจะถูกแล้วก็ได้ที่เขาบอกว่าอายุ สี่สิบ คือครึ่งชีวิต หรือว่าเรากำลังเดินทางมาได้ครึ่งทางแล้ว แต่ว่าทางที่เราเดินมานั้น มันเป็นทางที่ถูกหรือเปล่า มันเป็นทางที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเรากำลังเดินทางผิด เราก็ควรรีบแก้ไขมัน จะได้ใช้ชีวิตในแบบของเรา ที่เหลือได้แบบถูกทาง เพราะฉะนั้นนี่จึงถือเป็นการทดลองใช้ชีวิต อีกครึ่งหนึ่งของเขา บทที่หนึ่งเริ่มด้วยความขยันหมั่นเพียรเพื่อชีวิตแบบนี้หรือ เมื่อความเพียรหักหลังเรา สดับลมขับขานผลงานเปิดตัวเข้าวงการน้ำหมึกของฮารุกิ มุราคามิ มีฉากเล่าถึงชายประสบอุบัติภัยเรือโดยสารอับปาง เขาเกาะห่วงยางลอยคออยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่นานมีหญิงสาวอีกคนว่ายเกาะห่วงยางมาหา ทั้งคู่ลอยคออยู่กลางทะเล จิบเบียร์พลางพูดคุยเรื่อยเปื่อยจนดึก ครั้นหญิงสาวก็ตัดสินใจจะลองเสี่ยงว่ายหาเกาะ ฝ่ายชายขอลอยคอดื่มเบียร์ต่อดีกว่า หญิงสาวว่ายน้ำนานอยู่สองวันสองคืน ก็เจอเกาะ ส่วนชายหนุ่มลอยคอเมาๆอยู่ที่เก่า ก็มีกู้ภัยมาช่วย หลายปีต่อมาทั้งสองบังเอิญพบกันในร้านเหล้าเล็กๆแห่งหนึ่ง หญิงสาวงุนงงเมื่อพบว่าชายหนุ่มไม่ขวนขวายหาทางรอด เอาแต่อยู่นิ่งที่เดิมกลับรอดชีวิตเหมือนกัน ทั้งที่เธอมุ่งมั่นว่ายน้ำเอาตัวรอดจนแขนแทบหัก เธอสารภาพว่าขนาดว่ายน้ำนั้น เธออยากให้เขาตาย แต่ฝ่ายชายไม่ตาย เขารอดชีวิตเฉกเช่นเธอผู้พากเพียร เราโดนปลูกฝังกันมาตั้งแต่เล็กๆให้อย่าเกียจคร้าน หากไม่ไขว่คว้าย่อมไม่ได้มา ผลสำเร็จที่ได้มาโดยไร้ความพยายามนั้นน่าสมเพช การพากเพียรใช่จะมอบรางวัลเสมอไปฉันใด การไม่พากเพียรก็ใช่จะทำให้เราชวดทุกรางวัลฉันนั้น เราใช้ชีวิตโดยเก็บคำสั่งสอนดังกล่าวมาไว้ในใจเรา จริงอยู่ว่าสอนได้ไม่ผิดแต่เมื่อการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนานๆเรารู้ถึงเหตุการณ์ที่เป็นไปตามคำสอนหรือเปล่า หรือเราอาจจะใช้คำสอนนี้กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ไม่ได้ บางคนมีทุกอย่างประสบความสำเร็จทั้งที่ไม่ต้องพากเพียรแล้วก็มุ่งมานะอะไรมากมาย ขณะที่บางคนกลับยากแค้นลงเรื่อยๆแม้พากเพียรยิ่งกว่าใคร ดาราบางคนกว่าจะแจ้งเกิดผ่านงานออดิชั่นนับร้อย ทว่าบางคนกลับเข้าวงการได้อย่างง่ายดาย เพียงเพราะตามเพื่อนไปออดิชั่น ชีวิตไม่เคยยุติธรรม คำพูด ความเพียรชนะทุกสิ่งนั้นเป็นเพียงคำโกหกทั้งเพ เข้าใจหรือยังอย่าโทษว่าผิดที่เธอพยายามไม่พอ ถึงอย่างไร มันก็ไม่มีอะไรบอกเราได้ว่าสิ่งที่คุณพยายามนั้นผิดหรือถูก บางครั้งเราจึงรู้สึกว่าความเพียรกำลังหักหลังเราอยู่หรือเปล่านะ นี่เป็นเพียงเนื้อหาเล็กๆ ส่วนหนึ่งของบทนำเท่านั้น การสร้างเรื่องราวที่สร้างความสนใจและเข้าใจผู้อ่าน ฮาวันสร้างความรู้สึกและความสัมพันธ์กับตัวละคร ผ่านการวางตำแหน่งที่อ่อนโยนและเสียดสีอย่างน่าติดตาม ในช่วงที่เราติดตามเรื่องราวของพวกเขา เราจะได้พบกับความแข็งแกร่งแล้วก็การกลับมาอยู่ในช่วงที่เป็นอิสระของตัวละคร ซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้เรามองด้วยมุมมองใหม่ๆ ค้นพบความเข้าใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ที่แท้จริงในชีวิตของเรา นี่เราใช้ชีวิตยากเกินไปหรือเปล่านะ เป็นหนังสือที่จะสร้างความหวังและบันทึกถึงความแข็งแกร่งของจิตใจในการเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิต ให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านทุกคน ที่ต้องการค้นพบเส้นทางสู่ความสุข และการเติบโตในโลกส่วนตัวของเราที่ค่อนข้างซับซ้อน สัมผัสประสบการณ์ที่หลากหลายและท้าทายต่างๆ ผ่านหน้ากระดาษของหนังสือเล่มนี้ และประสบการณ์อ่านที่เติบโตไปพร้อมกับตัวคุณเอง